ไม่เฟลใช่ไหม โอเคฮะก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับท่านอยู่กับเกม PointBlank ตอนที่สี่นะครับก็ตอนนี้มีแค่ไอ PB นี่แหละที่ตอนเยอะสุดจะเกาะในคลิปผมเนี่ยไอในช่องผมเนี่ยก็วันนี้ผมก็จะสุ่มนะสุ่ม บัตเตอร์ สุ่มได้นะ อ๋อ ห้องห้องใหญ่อะไรนะ ขอขอ ที่ห้องให้ข้าเล่นหน่อย ก็แป๊บมา ผมยังไม่หายไปนะฮะโอเคเหลือสามวัน โอเคใช้ โอเคฮะใช้เรียบร้อยอะ มา มาสู้กัน เอาซับอ่า ว่าผมต้องปิดเชิญแล้วแหละ วู้ เล่นกันพอดี เราต้องเปิดอาวุธมาเลย ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง ตึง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 
Right, let's move out.
เอ้า What the
All right, let's move out.
ไม่ได้ เล่นอะไรเลย โอเค พอจันอีกฟักกิ้ง เราต้องไปวางระเบิดแล้วต้องไปวางระเบิด ยิง อะไรของพี่อ่ะ โอ้ โอ้มันมันด่านนี้มันนี้มัน มีฮอนะอย่าบอกว่ามีฮอ
Bomb has been Red team win.
เย่ ผมว่าผมมาเสียเที่ยวแน่ เพื่อนก็ไม่มีสักคน อ่าเล่นมัน ไม่มั้ย มีใครเล่นไหมโอเคเล่นกันเดี๋ยว เริ่ม ดูนะครับ โอ้โห คิด คิดมันเจิดเก้า โอ้ด่านนี้แหละชอบ ขอด่านที่มีคิดที่ชอบเลย ยิงอะไร ยิงอะไร ระวังด้วยนะครับ อาจเราอาจจะโดนใส่ได้ แบบนี้ โดนนะ ยิงมาจากที่ไหนวะ มันยิงมาจากที่ไหน มาตรงนั้นมามา มันแหลกตอนผมกำลังยิงนี่แหละ ตายนี่อนาถมาก ไปเพื่อน เร็ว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  ต้อง ซุ่มยิงอะ go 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 ใช่ มาตรงข้างมาต่อหน้าต่อตา Fucking Z C X ต่อหน้าต่อตา ตกใจหมดเบยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังยังยัง ไม่ได้เอฟ ไม่ได้เอฟ อุ้ย มากระสุนหมดอะไรตอนนี้พี่น้อง นักซุ่มยิงแล้วฮะ อุ้ยอุ้ยทางนั้นทางนั้นทางนั้น อุ้ย ไอ้ยะ ยิงโดนเลยฮะอย่างโหดเลยอะ ถ้ากันด้วยนะ ไม่ใช่ปืนอะไร ก็มันส่ง radio message ตรงไหนวะ อ่า radio message ก็ตรงไหนอะ แป๊บนะครับ เอ่อ มันพิมพ์ radio message ตรงไหนอะ อุ้ย ยังไม่ได้ทำ radio message เลยอะ พิมพ์ S L E S go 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 มันมาแล้วบุกในค่ายเราแล้ว มันบุกในค่ายเราแล้ว มันบุกในค่ายเราแล้ว เราต้องรีบไป เอ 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 ตายแล้ว เราตายอีกแล้วนะมวนอันตายอีกแล้วนะตายไม่เว้นแม้สักวันเลยนะ ตาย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 ไม่เว้น ตายเวลามันตบซุ่มยิง มันมีใครตัดหน้าเราไปเอ้ย น่าดูแลดูแลดูแล หมดแล้วปุ๊บ อุ้ย อาร์ค ฟักกิ้ง อุ้ย คันหนึ่งนะฮะ คันว่าง คันหลัง <gasps> จี วันนี้มา กดอะไรวะ กด E เอาปืนตรงเอ้ยแย่งปืนเราไป มันแย่งปืนเราไปอะ น่าเวลามากเลยอะ แย่งปืนเราไปอะ เอาปืนเรามา เอาปืน เรามา แล้วมีดนี่แหละ แต่มีดเนี่ย สมน้ำหน้าอย่าแย่งปืนคนอื่นนะ นั่นนั่นนั่นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทิ้งปืนต่อหน้าคนอื่นไม่งั้นมันจะจิกเราไป จริงอุ้ยมันมาแล้ว เราไปซุ่มยังล่างนะ ซุ่ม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  มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เราต้องมองดูข้างๆเรา เราคือผู้อยู่รอด มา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  ที่ผมยังฆ่าไม่ได้สักคนเลยแล้วเนี่ยมันจะเทพไปไหน เออแล้วกิ้งตกบันไดแบบสวยงาม เสียงก็ยังดังเลยไอ้ฟังนานๆอาจจะหูอื้อเลยเพราะฉะนั้นคำเตือนก็คือเบาเสียงลงซะ เออมามา กระจายหมดอะกระจายสะพัดพันแตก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  กด E นะ กด E ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด กด G เพื่อวางกด E เพื่อจิบมั้ง โอเคเดินเข้าไป จะเป็น airdrop airdrop อะไรกี่คนแล้ววะ แอบตรงไหนจะแอบไหนจะแอบใครจะแอบใคร มันจะจับแบบเซนเทพอะ แป๊บนะครับ แป๊บนะคะ หลบแล้วหลบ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  เรนทันแมน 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 วัวเฮชา ใช้ปืนกระจอกที่สุดในจักรวาล เป็นที่กระจอกที่สุดในจักรวาล เคทู นั่นเอง ครับท่าน เราจะเข้าไปสตาร์ทมาค่ะ
Red team win.
ชนะได้ไงวะ
โอ้ยน่าเบื่อ ผมก็ไม่ได้เลย
ได้นะคะได้แค่สองคนเอง
PB ตอนที่สี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ